รอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้กำลังดูเดือดนะครับตั้มนักมวยวันนี้โดนไปเยอะแล้วนะครับ มาใน option นี้นะครับเสิร์ฟแปข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับต่อ 2-1 เฮียเล็กกับตั้มนักมวยนะครับเจ้าบอลพระราม3คู่นี้ฝั่งละ 2,500 นะครับขานอกนี้ฝั่งของเจ้าบอล เป็นรองราคานะเจ้าตั้มน่าจะ ดูเดือดนะฮะเพราะว่าเสีย 3-4 เซตรวดแล้วนะครับ สมแล้วฮะที่ฉายานักมวยนะฮะแพ้ไม่ยอมนะฮะแก้เหลี่ยมอยู่เรื่อยนะครับ โหลากเตะนะครับ ครับตอนนี้สกอร์ 4-2 นะครับ ใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับอยู่ที่สนามสาธุประดิษฐ์34นะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับ นานๆทีจะได้มานะฮะตั้งแต่โควิดนะครับ นะฮะยกขึ้นมา ไม่ข้ามนะฮะ 2-4 นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ นี่รถนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับรถจะออกครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าสนามสาธุประดิษฐ์นะครับคือ เคลื่อนที่ได้ครับ เขาเรียกว่า standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเป็นโกดังนะครับ แล้วก็เป็นลานจอดรถรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นรถเข้าออกไม่มีปัญหานะครับเราพร้อมที่จะ ย้ายสนามทันทีครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าบอลเนี่ย ค่ายพระราม3นะฮะสะพานภูมิพลนะ ครับ นี่ก็ตั้งแต่ที่โควิดปิดไปนะฮะสาธุประดิษฐ์ไม่ได้จัดนะครับ บอลนี่ก็มาแวะเวียนกินที่สนามสาธุประดิษฐ์ทุก 3-4 ทุกวันนะฮะ เฮียเล็กแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ ครับ ตอนนี้สกอร์ครับ 2-4 ครับ เสิร์ฟง่ายไปครับยกขึ้นมา 3-4 นะครับ คำนักมวยก็ช่วงนี้ก็ drop ลงไปเยอะนะครับเดี๋ยวก็แพ้เจ้าบอลขาดนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาเหลี่ยมไหนนะครับมาสู้นะครับก็เอาเฮียเล็กมาลงมาด้วยนะฮะ 3-4 ครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นไป โอ้โห ลูกเสิร์ฟเท่านั้นนะครับเพราะว่าเจ้าตั้มนี่เสิร์ฟ ก็ไม่ได้คมถึงขั้นทำให้บอลเล่นยากนะครับ สังเกตว่าต่อ 2-1 นี้ก็อยู่ที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะฮะวันนี้น้องเพชรปีนังนะครับเฮียเล็กเปิดนะฮะตั้มยกขึ้นมาตีหัวนะฮะนี่ครับ นะครับ ครับตอนนี้สกอร์3-4นะครับใครชนะคว้าเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับ ฝั่งละ 2,500 แล้วก็มีขานอกด้วยนะครับ สำหรับเจ้าป๊อปนะครับไม่ได้เตะนะฮะนี่ครับแจ้งไปก่อนนะครับว่าไม่ได้เตะนะฮะ ป๋านงไม่ยอมปล่อยนักกีฬาเลยนะฮะว่าไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นป๋าวาดนะครับเราไม่รู้อธิบายยังไงฮะ ป๋าวาดก็ไม่ได้มีสภาพอะไรนะฮะเดียวกับเจ้อ้วนได้2แต้มนะครับพี่น้องแค่นั้นเล่นกลางคืนตาไม่ดีครับ นะครับ ขณะเตะกับเพชรปีนัง 2-1 นี้ก็ คุยกับปาเตี้ย2วันแล้วนะครับว่าสู้เขาได้ไหมนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเสือไม่กินเจ้าเพชรนี่ก็จบนะครับ เพราะเพชรกลายเป็นตะกร้อเดี่ยวแล้วนะฮะช่วงวันนี้ครับเพชร สีเท่าครับ หน้าซ้ายครับนี่ต้องเสิร์ฟแบบนี้ครับยกขึ้นไป ไอหัวโดนนะครับลูกนี้ ก็ถือว่าได้วัดนะครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟไม่ได้กินทุกเม็ดนะครับ ก็พื้นเจ้าบอลก็ใช้ได้ครับ4เท่าครับ ต่ำนักมวยไปแล้วครับนี่ครับ5-4ช่วงนี้ drop ลงเยอะนะ เลย drop ลงเยอะเลยต่ำ รับลูกเสิร์ฟแตก5-4เฮียเล็กเปิดลูกเดียวยกขึ้นมาตีหัวลงครับ4-5 5-4นะครับ ช่วงนี้ใครที่เป็นตะกร้อเดี่ยวนะฮะก็จะมีเหลี่ยมตลอดนะครับเป็นต่อก็ต่อแต้มนะฮะเป็นรองก็ต่อ 2-1 นะครับเอาเป็นรองก็ต้องขอ 2-1 ครับ นะฮะตะกร้อ 2-2 นี้ดูช่วงวันนี้จีบยากนะครับเอาหลอกหน้าเท้าครับ ขึ้นมาล้น โอ้โหเจ้าบอล นะครับสนามสอทรบวกไหมครับนะครับไม่ได้เข้าวันนี้ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์5-4นะครับถือว่ายังสูสีนะครับ ถ้าแต้ม5เท่านี้คือคนเดียวยืนนี่มีสิทธิ์ที่จะหลุดช่วงท้ายเกมนะครับเพราะแรงไม่ถึงนะครับ ตามสายตานะครับ โยงหลัง เลยลากขึ้นมาตีหัวยึกยักครับนี่ครับ โดนเกี่ยว เอาขึ้นไป ตั้มนะครับ เรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาครับโดนตะเกี่ยวครับ ขึ้นมา ไม่ข้ามนะฮะเจ้าบอลนะฮะเสียแต้มนะครับ โอ้ลูกนี้เสียแต้มได้ยังไงฮะลูกนี้ หยองบาม่าจะขึ้นแต้มอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังสูสีนะครับถือว่าไม่ได้เป็นต่อนะครับเพราะว่ายืนคนเดียวนะครับโอกาสที่จะหลุดลูกเสิร์ฟก็มีฮะ นะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ เสิร์ฟไม่หนีหัวนี่ก็มีสิทธิ์นะครับ เจ้าบอลนี่เดียวเวทนะครับ เวท ก็อยู่ประมาณเจ้าแบงค์นะฮะนะครับนี่ครับแบงค์ปีศาจหรือว่าแบงค์ตีหัวนะครับประมาณเจ้าบอลนี่แหละครับ วันนี้มาต่อเฮียเล็ก 2-1 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงลงตั้มด้วยนะฮะตรงนี้ตั้มทำงานนะครับ ดูไม่ค่อยจะฟิตนะฮะสภาพนะฮะ พี่บอลกับเมย์จะเดียวกันอีกไหมนะครับโอ้โหแต่ก็คนละเวทนะฮะนะครับ ก็คนละเวทนะฮะบอลไม่ถึงแน่นอนนะฮะไม่ว่าสนามไหนครับ เปิดทีเดียวครับ บอลต่อไม่ต้นกระสอนลามมานะ ต้นก็พูดไป เองต่อบอล5 แต้มบอลจะฆ่าเตะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ครับเหลี่ยมสุดยอดนะฮะ ตอนนี้นักมวยไม่รู้จะผ่านแจ้อ้วนหรือเปล่านะดีครับ เทพโยทำไมไม่ชวนพี่แอมสาธรนะครับชวนไปทำอะไรอ่ะ ผมไม่กล้าเดินใกล้แอมข้างนอกบ้านนะครับกลัวเขาฆ่าหมกนะครับ เดี๋ยวเขายัดใส่ถุงปุ๋ยนะฮะอันตรายมากนะครับ คนรักก็มีคนเกลียดก็มีฮะ4-5ครับ อยู่ในเกมนะครับ หน้าขวานะบอลลากขึ้นมา โอ้โหเฮียเล็กครับ เกี่ยวไม่อยู่นะครับตรงนี้ครับ หวัดดีน้องแต้มนะครับ วันนี้เล่นได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวแปลคำฟรีกับปีศาจนะครับปีศาจก็เหลือแต่เกือบ เฮียเล็กไม่ยอมเปิดหัวครับตรงนี้บล็อกเดียวให้เจ้าตั้มก็น่าจะเล่นได้แล้วนะฮะ นะครับตอนนี้สกอร์ฝั่งของ เจ้าบอลขึ้นไปเป็น6-4นะครับ ไอ้จริงแล้วนะครับสนามสาธุประดิษฐ์มีเล่นกันทุกวันนะครับเพียงแต่ไม่มีใครมาไลฟ์สดเท่านั้นเองนะครับในช่วงโควิดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เช่นกันมีเล่นทุกวันใครมาก็มีรับเหลี่ยมตลอดนะครับ ไม่ได้เงียบเหงานะครับอยู่ที่แอดมินนะครับไม่ได้ไลฟ์สดก็เหมือนไม่มีคนนะฮะ แต่ที่จริงแล้วนะครับค่ายสะพานภูมิพลนะครับแล้วก็ทีมงานสาธุตัดใหม่มาทุกวันนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ4-6ครับ ก็ถือว่ายังไม่ห่างนะครับ ยกขึ้นมาเจ้าบอล นี่ครับ บอลนี่ก็ถือว่าช่วงนี้สดอยู่นะครับ ต่อนักมวย 2-1 นะครับ ขึ้นมาตอนนี้6-4นะครับสกอร์ก็ยังสูสีอยู่นะฮะ6-4ครับ เกียร์เล็กเปิดทีเดียวนะครับแต่นักมวยลากขึ้นมาตีหัวยึกยักครับ ออกหลังครับโอ้โหเสียดายครับ เหลี่ยมนี้ครับตอนนี้ราคาไปอยู่ที่ฝั่งละ 4,000 นะครับ 3-4,000 ละ นะครับตอนนักมวยนี่ก็ ยิ่งแพ้ก็ยิ่งแก้นะครับยิ่งคนอ่านเหลี่ยมขี่เท่าไหร่ก็ยิ่ง ไปเขาเรียกว่านะฮะ ยิ่งอ่านเหลี่ยมขี่ยิ่งประชดนะครับยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งแกล้งโง่นะฮะ อยากได้ตังค์ใช่ไหมจัดไปนะครับอะไรประมาณนี้ครับ ผมดูอารมณ์ของนักมวยผมรู้เลยนะฮะ จริงๆนะอ่านถ้าคน แก้ต่อ3-2ไงถ้ามีคนอ่านเหลี่ยมขี่แกก็ยิ่งเตะปาชด แพ้ก็ช่างแกบอกเงี้ยใครอยากจับมาเรียงคิวมาอะไรเงี้ย นะฮะก็เข้าทาง คู่ต่อสู้นะฮะ นะครับตอนนี้ก็ 7-4 นะครับ ตำนักมวยนี่น่าจะโดนเยอะนะครับ เซตนี้ถ้าแพ้นี่ก็หลายพันนะครับเพราะว่าแพ้มาก็ 2-3 เซตแล้วนะครับ สไตล์ตั้มนะต่ำกว่าพันไม่เตะนะครับ ลงสนามแต่ละทีต่ำกว่าพันไม่เตะนะครับจริงๆนะ ถ้า 500-600 ไม่เตะนะครับ ตอนนี้ก็จะหลังจากโควิดมาแต่ก็เพิ่งเห็นหน้าเนี่ยครับเจ้าตั้มครับไม่รู้ว่าได้ซ้อมหรือไม่ครับ นี่ครับมีอาการ ลาขึ้นไป โอ้เจ้าบอลนี้สดนะครับสไลด์รับลูกครับ7-4 ครับ เสิร์ฟไม่มีอาการนะครับ เปิดหัวนะครับ ยกขึ้นมาตีหน้าซ้ายครับนี่ฮะ ครับ ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเวท ฝั่งคู่ต่อสู้ไม่มีลูกเสิร์ฟนี่ก็ถือว่าต่อได้นะครับไม่มีผล นะครับถ้าเราเดี่ยวก็ กลัวแต่ลูกเสิร์ฟนะครับ ถ้าต่อ 2-1 คู่ต่อสู้ไม่มีลูกเสิร์ฟก็วัดที่กำลังเราต้องทำให้ชัวร์เท่านั้นเองนะครับ ทักทายทุก user นะครับเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดติดตามทาง YouTube แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ 4-7 นะฮะ หน้าขวาจะตามเสิร์ฟไม่ลงบอลเลยครับ ไม่ข้ามนะครับ 5-7 นะฮะ เริ่มจะหลุดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับกำลังถ้าสูสีนะช่วงท้ายเกมนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ สูสีนี่ฝั่งของเจ้าบอลนี่ก็มีสิทธิ์หลุดนะครับเพราะว่ายืนรับลูกเสิร์ฟคนเดียวครับ นี่ครับ ลากไกลแล้วครับ โอ้เฮียเล็กนะครับโอ้โหลูกนี้ สวัสดีครับเทพโย ไปหาบ้านป้าพบไม่เจอนะครับบอกป้าพบเลยครับ ใครเขย่ารอเลยครับ2 2 2 2 2 3ตาก็ได้ เดี๋ยวผมไปฮะ ผมออกมากดตังอยู่ นะฮะดูนี้เอานะครับ ได้แต้มนะครับเป็น 8-5 ครับความพยายามนะครับ เจ้าบอลไดโนเสาร์นะครับ บอลนี่เวทน่าจะประมาณเจ้าแบงค์นะครับถ้าสนามนี้นะครับซูซีกับแบงค์ครับ แต่ถ้านอกบ้านแบงค์ก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟ คนถนัดซ้ายนี่ก็รับยากเหมือนกันนะครับ5-8 เปิดทีเดียวครับยกขึ้นมาเจ้าตั้มยึกยักตีหัวโดนเกี่ยวดักทางถูกครับ ห่างเน็ตแต่หยอด ง่ายๆครับ ตั้มยังไงครับ นี่ฮะตั้มก็มีเหลี่ยม หัวใช้ได้นะครับ ทักทายเพื่อนทุยนะครับทุยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเจอหน้าอยู่กรุงเทพนะครับ ก็เดินสายที่ต่างจังหวัดนะครับเพราะคิดว่าเหลี่ยมที่ต่างจังหวัดอ่อนกว่ากรุงเทพนะฮะนะครับ เวททุยถ้าอยู่กรุงเทพก็ติดหนึ่งในหนึ่งติดหนึ่งในล้านนะครับ พื้นไม่ค่อยดีนะฮะ มีแต่เงินกับใจเท่านั้นเองนะครับครับตอนนี้8-5ครับ5-8ถ้าตามหลักเนี่ยผมมองเสิร์ฟโยงหลังก็จบแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสิร์ฟเหลี่ยมนะฮะ มันรับง่ายนะครับ ล้นครับต่ำยกขึ้นมาขึ้นสกอร์หรือเปล่าครับ นี่ครับ ถ้าเรามองตามเวทเนี่ย เสิร์ฟโยงหลัง ซื้อเกมเกี่ยวเพราะว่าถ้าลากไม่เข้าใช่ไหมลองโยงสูงๆดูใช่ไหม ถ้าเป็นฝั่งนู้นนะแต่ถ้าผมเป็นอันนี้นะถ้าผมเป็นตั้ม ถ้าผมเป็นบอลนี่ผมก็จะเสิร์ฟวัดแต่เฮียเล็กคนเดียวนะอันนี้คือเราเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับ ออกครับ ออก เลยมันเลยหลุมเลย ถ้าเบียดกันนะครับ7-8แล้วนะครับตอนนี้ หน้าขวาบอลมุดแล้วครับยกขึ้นไปหัวเสา เอาต่อตั้มครับ
สามล้อไอ้พลังไฟแสงอาทิตย์มันไปถึงไหนแล้วไอ้ออฟ
โหลูกนี้ นะครับคนในเกม11นะครับไม่มีเดียวนะครับ มีใสบกับเทียบโยนะครับโอ้วันนี้ปีศาจก็บอกว่าใสนะฮะเดียวกับทหาร นะฮะเดียวกับเจ้าแต้มที่สวนผักบอกว่าใส ลงไปนะฮะแพ้เขาไม่ให้แก้หน้าแดงเลยครับจะร้องไห้ครับปีศาจ <laughs> เขาให้แก้นะฮะเขาเหนื่อยเขาเลยออกคนละเซตนะครับ ตามเปิดทีเดียวครับ ยกขึ้นมาหัวยึกยักนี่ครับ เอาตีหัวออกเฉยเลยครับ โอ้ลูกนี้ไม่น่ารอดนะฮะ9-7นะครับ เสียมดมาไหมครับมาครับผมอยู่นี่แหละครับ โดนเกี่ยวนะฮะยกขึ้นไปหยอด โอ้โห10-7นะครับ โอ้เจ้าบอลพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ ไม่ค่อยดิ้นนะฮะนะครับ อยู่ที่นี่แล้วนะครับทีมงานนะฮะ พี่โก้ว่างๆก็เรียนเชิญนะครับที่สนามสาธุประดิษฐ์นะครับเขามีรับแขกทุกวันนะครับเวทพี่โก้นะครับไม่ต้องเข้าพุทธบูชาหรือสาทรนะครับ สาธุเขาก็รับให้นะเวทพี่โก้นะฮะดอกตะกร้อยังไม่ถึง10นะครับ พี่โก้ต้องมาแลกข้ามกับเสียมอดนะครับพอๆกันนะเสียมอดนี่ก็สายฮาครับ สายฮาสนุกสนานนะครับแต่ราคาก็มีให้นะครับ 1,000 2,000นะครับสบายๆนะครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับอยู่กันทุกคนนะครับ เสิร์ฟ นะครับเอายังไงครับห่างเน็ตครับ โอ้โหเจ้าบอลนะฮะใส่ไม่ยั้งเลยครับ ลูกทำนะครับ บอลโปเมอ่ะ สูสีนะบอกไปก่อนนะสูสีนะเนี่ย เฮเล็กเปิดนะครับยกขึ้นมา โดนเกี่ยวครับไม่อยู่นะฮะ7-10นะครับถือว่าไม่ห่างนะครับถ้าออกลูกเสิร์ฟดีนะครับ พอยืนคนเดียวก็มีอาการเหมือนกันนะครับ ปัญหาบาลูกเสิร์ฟเจ้าตั้มนี้สูงกว่าเน็ตประมาณบาหนึ่งอะไม่มีวัดนะครับ นี่ครับ ก็ไม่หนีตัวนะครับ เสิร์ฟแต่ก็บอลนี้ตัวเนาะ มันต้องยืนตรงๆไล่เส้นแป๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสิร์ฟแบบนี้ต้องเปิดดูคัมภีร์แล้วนะครับ10-7นะฮะนี่ครับ ยกขึ้นมากลางคอร์ตนะครับไม่ผ่านนะครับสกอร์แน่นอนนะฮะตอนนี้เสร็จนะครับนี่ครับ11-7นะครับ ดูนะครับว่าถ้าตั้มแพ้นี่น่าจะแก้อีกนะฮะ คือนักมวยนี่ไม่ยอมนะครับพูดเสียงดังก็ไม่ได้นะครับทีมงานต้องนั่งเงียบนะครับเพราะว่า คือถ้าคู่ต่อสู้อ่านเหลี่ยมขีหน่อยนะครับคือจะเตะประชดเลยฮะเสียอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยครับอะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีสภาพนะฮะเจ้าตั้มนะฮะนี่ครับเสร็จนะครับลูกนี้ฮะไม่เหลือครับ ตายครับนี่ครับ12-7นะครับ เหลือแค่แต้มเดียวนะครับ ก็คำแนะนำเลยครับเสือแปลร่างยังไงให้โหดนะครับ ก็ต้องไปเปิดดูคัมภีร์ตะกร้อนะครับ search หาใน Google เขียนว่าคัมภีร์ตะกร้อนะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับ มันจะมีลูกเสิร์ฟ3มิติปาด4 4 4G นะครับหรือว่าลูกเสิร์ฟมีรหัสอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาครบเซตเลยนะ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นไวนะฮะต้องหยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญซ้อมนะครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมาเกมไม่เกมครับ นี่ครับเจ้าตั้มยังไม่ยอมนะฮะ แต่แค่แต้มเดียวเท่านั้น11เอา12-7นะครับ ช่วงนี้จะบอลดีนะครับ แต่ว่าเล่นดีนะเมื่อก่อนนี่ดิ้นมากนะฮะจะเจอลูกเสิร์ฟดิ้นมานี่โทษสนามว่าเล่นไม่ได้นะฮะตอนนี้นะครับกลายเป็นเจ้าบ้านไปเลยครับเจ้าบอลครับ กลายเป็นชินสนามไปเลยครับตั้งแต่ที่โควิดทีมงานเดินสายไม่มานะฮะก็เลย เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะนะครับหยองพม่านะครับไม่มีสิทธิ์เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงสนามนะครับเป็นกรรมการตลอดนะครับ8-12ครับหนีหน้าไม่หนีเส้นไม่ใกล้เส้นเลยนะฮะดูครับ เสิร์ฟใส่แต่หัวนะครับ เดี๋ยวแค่แต้มเดียวนะครับเฮียเล็กก็น่าจะโดนนะฮะเฮียเล็กแพ้กี่เซตแล้วตั้ม3-4เซตแล้วมั้ง3เซตแล้วมั้ง
เซตเดียว เซตเดียว
ไอ้ตั้มมันนะ
พี่ตั้มแพ้สอง
2เซต3เซตแล้วเนาะ นี่ครับเกี่ยวนะครับน่าจะเกมครับ สู้ไม่ได้นะฮะเรียบร้อยดีนะครับ 5,000 บาทนอกใน จัดไปนะฮะ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ดูครับดูสิครับนี่ครับผมพูดยังไม่จบนะฮะ 2-1 แพ้นะครับขอแก้เดี่ยวเลยนะฮะนี่ครับจะเอาเท่าไหร่เงินนะครับ ไปกดมาให้นะครับตามบอกนะครับ โห อย่างนี้ใสมากนะครับ เหลือคนเดียวก็ยิ่งแย่นะครับนี่ครับ สู้จริงๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ